วันนี้วันที่ 24 ธันวาคม 2566 ไปรับแมวมาเลี้ยง 2 ตัว เป็นแมวที่เขาทิ้งไว้ที่บริษัท พอดีอากาศหนาวๆสงสารมัน ไม่รู้ใครเอามาทิ้ง น้องเป็นแมวตัวเล็กๆร้องไห้ใหญ่เลย เหมือนกับน้ำตาคลอเบ้านุชเขาทิ้งเราทำไมก็ไม่รู้ หวั่นใจด้วยว่าเราจับมันมาทำไม เพราะว่ามันก็ตกใจมันไม่เคยเห็นหน้าเรามาก่อน เพิ่งเคยเห็นหน้าแมวร้องไห้ชัดๆก็วันนี้แหละ น้ำมูกน้ำตาไหล โอ้ย น่าสงสาร อากาศตอนนี้ก็เริ่มหนาวด้วย เคยรู้แต่ว่ามีแมวก็มาทิ้งไว้ที่บริษัท ก็มีรปภ.หาอะไรมาให้มันกินอยู่ แต่พอดีมันเป็นที่โล่งๆ ลมมันก็พัดแรงเนาะ มันก็หนาว มันก็หลบอยู่ข้างๆป้อมยาม น่าสงสาร รถมันก็เข้าออกเยอะ กลัวว่ารถมันจะทับตายสักวันไหน ดูมันมีพี่ มีแมวอีกตัวหนึ่งด้วยนะคะ มาด้วยกัน มันเป็นตัวผู้กับตัวเมียก็เลยไหนๆก็ไหนๆก็พามันมาอยู่ด้วยกัน ดูมันมองหน้า นุชจะเลี้ยงเราจริงๆใช่ไหม ตอนไปรับมานะยามบอกว่าไอ้ตัวสีส้มเนี่ยมันไม่ค่อยกินอะไร มันไม่ค่อยกินอะไรจริงๆด้วย ปลาทูไปหมดเป็นตัวๆเลย มันไม่ค่อยกินอะไร ดูสภาพการกินของเจ้าส้มกันหน่อย ตัวมันนิดเดียวเองนะคะ มันกินเยอะมาก นี่มีก๊อกสอง มีก๊อกสองด้วย ท่าทางแบบหิวโซมาเลย ตอนนี้เจ้าจัวสีส้มนี้ก็คือผอมมาก ผอมกระดูกทิ่มออกมาเลย แต่ไม่กี่วันคงจะหายผอมแหละสภาพแบบนี้ กินเสร็จแล้วนะครับ พอตัวใหญ่มากินมากินอีก ดูสภาพแมวมันไม่ค่อยอยากจะกินอะไรจริงๆ ซัดปลาทูไปหนึ่งตัว ตัวใหญ่ๆเลย เสร็จแล้วเราก็ตามหาอยู่นะว่ามันไปอยู่ที่ไหน ที่ไหนได้ครับ ที่นอนของมันคืนนี้คือ แอบไปนอนหลังตู้เย็น อุ่นจริงๆเลย นุช เราขอนอนตรงนี้ได้ไหมอ่ะ มันอุ่นดีมากเลยอ่ะ เราไม่อะไรหรอกนะ เราขอแค่นอนตรงนี้เอง ติดตามพัฒนาการของน้องๆไปด้วยกันค่ะ